สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการรักเมืองไทยค่ะ ท่านผู้ชมคะรายการรักเมืองไทยวันนี้เราอยากพาท่านผู้ชมนะคะไปสัมผัสกับความงดงามของศิลปะ ซึ่งศิลปะนี้เกิดจากแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่ แต่ศิลปะที่เกิดขึ้นไม่ใช่เกิดขึ้นจากการที่ร่ำเรียนมาเท่านั้นนะคะ ส่วนหนึ่งก็มาจากความที่เราได้เห็นกับชีวิตของการเปลี่ยนแปลงของบุคคลนะคะ ซึ่งวันนี้เราได้เชิญศิลปินอิสระมาสองท่านนะคะ ท่านมาใช้ชีวิตในช่วงปลายของชีวิตนั้นด้วยความรักและความสุขที่เกิดขึ้นจากงานศิลปะนั่นเองค่ะ วันนี้ศิลปินที่เป็นศิลปินอิสระรับเชิญทั้งสองท่านที่จะมาพูดคุยกันในรายการรักเมืองไทยนะคะ ท่านแรกคือคุณปริญญาเย็นบำรุงนะคะ หรือว่าพี่จูบของเรานั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วก็ท่านที่สองนะคะ คุณมณทิพย์ เทพวารินทรามาศนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับนะคะ ทั้งสองท่านเข้าสู่รายการ
สวัสดีค่ะพี่จุ๋ม
สวัสดีครับ
ค่ะ เราพูดถึงศิลปะเพราะว่าช่วงนี้เดือนพฤษภาคมเนี่ยนะคะ ก็ต้องบอกว่าแม้สถานการณ์โควิดยังอยู่กับเรานะคะ ถึงจะมีการดูแลการปกป้องและก็การป้องกันกันอย่างเรียกว่าทุกฝ่ายช่วยกันระดมกัน แต่วันนี้ก็ต้องการ์ดไม่ตก แต่หลายท่านก็ยังมีความรู้สึกว่ารับไม่ได้กับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป
ค่ะ
นะคะ
เรียกว่าต้องมีการเตรียมตัวนะคะยอมรับสถานการณ์
สิ่งหนึ่ง ใช่ค่ะ สิ่งหนึ่งที่เราได้เห็นก็คือหลายท่านเลือกเส้นทางของชีวิตในการนำเอาศิลปะมาใช้ในการรักษา เพราะว่างานโควิดนี่เรียกว่าทุกๆที่อะค่ะ ไม่มีใครไม่เกิดความรู้สึกที่เรียกว่าความเครียดเกิดขึ้นกับ
ค่ะ
จะเกิดกับเราไหม จะเกิดกับคนในครอบครัวไหม
ค่ะ
หรือจะเกิดกับ
คนรอบ
คนที่เรารู้จักไหม
ในสังคมเราไหมใช่ไหมคะ
มันก็เลยเป็นความเครียด แต่เราเชื่ออย่างหนึ่งค่ะว่าศิลปะรักษาได้ เป็นยารักษาอันหนึ่งที่ยิ่งใหญ่ทีเดียว
ค่ะ
ทีนี้ก่อนที่เราจะพูดถึงศิลปะที่ว่ามาช่วยในการรักษาโควิดเนี่ยนะคะ อยากให้ต้องเอาพี่จูบก่อนแล้วกันนะคะ ในฐานะศิลปินอาวุโส
ค่ะ
เพราะว่าเรื่องราวของพี่จูบเองกับสิ่งที่มาถึงวันนี้แล้วก็จับปลายพู่กัน
อืม
จากจับปลายปากกาต้องบอกว่าจับปลายปากกา
อืม
ใช่ค่ะจากผู้บริหารค่ะ
เพราะว่าเคยเป็น Art Director
ครับ
พี่ก้อยคะจากผู้บริหารใหญ่ของนิตยสารหลายๆฉบับนะคะ
นะคะ ค่ะ
มีหลายหลายฉบับนะของบริษัท Advanced Publishing ฮะครับ
ค่ะ
พี่จุกทำหน้าที่อะไรในนั้นคะ
ส่วนหนึ่งก็ส่วนใหญ่จะเป็น Art Director แล้วก็
ค่ะ
ที่ทำเยอะหน่อยก็เป็น Production Manager ของ หนังสือทุกเล่มของบริษัทเนี่ย
เช่นเล่มอะไรมั่งคะเช่นหัวปกอะไรบ้างคะ
ค่ะ
ก็มีที่ดังๆก็มีดิฉันนะฮะ
ค่ะ
อืม
The Star of Pacific
เสียดาย
อ๋อ
นะฮะเป็นหนังสือวัยรุ่น
วัยรุ่น
ในสมัยนั้นเป็นหนังสือเพลง
แต่ดิฉันนี่เป็น
ในยุค 80 นะคะ
ครับ
อะไรที่อยู่ในใจเพราะว่าดิฉันนี่เกิดมากับวัยเราเนาะ <chuckles> ต้องบอกว่าวัยเรา
<chuckles> ใช่ค่ะ <chuckles>
แล้วก็ตอนที่เขาปิดไปนี่เรารู้สึกมีความรู้สึกเหมือนแบบมีใครคนหนึ่งจากเราไปในชีวิตน่ะ
อืม มันเป็นประวัติศาสตร์เล่มหนึ่งเลยนะคะค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
คือตอนนั้น เริ่มทำตั้งแต่เริ่มบุกเบิก
ค่ะ
นะเล่มที่หนึ่งมั้งขึ้นมาเลย
ตั้งแต่เล่มแรกเลยเหรอคะ
ตั้งแต่เล่มแรกก่อนเล่มแรกเพราะก่อนเล่มแรกเนี่ยที่บริษัททำหนังสือ
อืม
Who is Who in Thailand
อ๋อค่ะเคยเห็นอยู่นะคะ
ครับ แล้วก็มีดิฉันมี Star Pacific มีหนังสือ
ค่ะ
รายสัปดาห์เป็นหนังสือพิมพ์
ค่ะ
ออกทุกสัปดาห์ชื่อหนังสือเงินเกี่ยวกับด้านธุรกิจ
อือฮึ
ค่ะ
ครับก็ดูแลทั้งหมดเป็น Art Director แล้วก็เป็น Production Manager
ค่ะก็นั่นน่ะสิคะที่เรียกว่าจากปลายปากกา
ครับ ครับ
สู่ปลายพู่กันเพราะว่าทราบว่าวันนี้เนี่ยในบั้นปลายของชีวิตจริงๆก็ยังไม่ได้อายุมากนะคะอาจจะอยู่ที่ประมาณ60กว่าๆปลายๆอะไรเงี้ยแต่
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยยังดูหนุ่มอยู่เลยนะคะ
ยังดูแข็งแรงอยู่นะคะยังสร้างสรรค์ผลงานได้อีกเยอะค่ะ
ยังดูแข็งแรงสุขภาพแข็งแรง แต่นี้พอบั้นปลายชีวิต เราจะบอกว่าหลายคนเลือกงานอดิเรก ที่ตัวเองอยากจะใฝ่ฝันบางคนอยากจะไปขับรถไปท่องเที่ยวนะคะบางคนก็คิดอยากจะไป
อืม
ดูแลหลานไม่ต้องทำอะไรอะขับรถส่งหลานก็มีความสุขแล้วแต่หลายคนไปปลูกต้นไม้ก็มี
ใช่ค่ะ ค่ะ
ใช่
กับอีกหลายคนที่หยิบพู่กันออกมาแล้วก็เริ่มสร้างสรรค์งานที่สวยๆให้เราได้ชมกัน
อือฮึ ครับ
ค่ะ
จุดแรกเริ่มของพี่จูบอะค่ะที่จะวาดภาพเป็นศิลปินอิสระเนี่ยเราค้นพบตัวเองในช่วงไหนบ้างนะคะแล้วผลงานที่ออกมาเป็นอย่างไรบ้างคะ
ครับจากการเริ่มต้นการเขียนเนี่ยคือเราเรียนมาแล้วเราก็พอจบปุ๊บเราก็ทำงานเลย แต่เป็นคนที่โชคดีอย่างหนึ่งคือได้ทำงานในสิ่งที่ เราได้เรียนมานะถึงจะไม่ตรงจริงคือจะต้องมานั่งวาดภาพวิวภาพนกภาพดอกไม้เนี่ยแต่เราใช้
อือฮึ
<clears throat> วิชาขององค์ประกอบศิลป์
ค่ะ
มานั่งทำ layout
คือ
หนังสือ
ของหนังสือ
ได้เอาความรู้จากตอนที่เรียนมา
ใช่
ใช่ค่ะ
เรียนวิทยาลัยช่างศิลป์มาใช่ไหมคะ
มีโอกาสได้เอามาใช้
ค่ะซึ่งปัจจุบันวิทยาลัยช่างศิลป์ก็คือสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์
ตลอด ครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แต่ตอนที่ผมเรียนตอนนั้นยังเป็น โรงเรียนช่างศิลป์อยู่
อืมค่ะ
นะซึ่งก่อนนั้นเป็นเตรียมของศิลปากร
ค่ะ
ครับ
ก็คล้ายๆเตรียมอุดมแต่เป็นเตรียมทางด้านงาน
ใช่
งาน
ที่
งานศิลปะ
ศิลปะ
สร้างสรรค์
ค่ะใช่ค่ะ
ครับ
ศิลปะค่ะ
นะ
คราวนี้หลังจากจุดนั้นแล้วตอนนี้พี่จุทราบว่าเกษียณจากงานแล้ว
ครับ
แล้วมาสร้างผลงานและผลงานของพี่จุเป็นที่นิยม ในหมู่ของบุคคลนิยมงานศิลปะด้วย
ครับในกลุ่มครับ
ในกลุ่มนั้นแล้วก็ เป็น เรียกว่าเป็น อะไรอะรายได้
อ๋อเราก็ไม่คิดได้เรื่องรายได้
ไหมคะหรือว่าเป็นจิตของ
เท่าไร
การกุศลแล้วก็มอบให้กับสาธารณะ
อ๋อมีครับส่วนนี้ก็ทำอยู่บ่อยๆเหมือนกันนะ
ค่ะ
ค่ะ
คือเรา <coughs> ตั้งใจให้เป็น ทำงานเป็นศิลปินอิสระ
ค่ะ
ซึ่ง อิสระที่ว่านี้คืออิสระจริงๆ
ค่ะ
เพราะเราทำงานในบริษัทมาเนี่ย ถึงเราจะทำงานอิสระ แต่ความรู้สึกมันก็ไม่อิสระจริงๆ
ความเป็นอิสระยังอยู่ภายใต้นโยบายอยู่
เพราะเราต้องขึ้นอยู่กับองค์กร
ก็
ใช่ไหมคะ
ใช่
ต้องอยู่ภายใต้กฎระเบียบแล้วก็การบริหารจัดการที่เราต้องรับผิดชอบใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอ <clears throat> เราได้มีโอกาส ในช่วงที่เราบุกเบิกมาจนถึงหนังสือที่ประสบความสำเร็จแล้วเนี่ย มันก็ต้องมีเวลาของมันใช่ไหม
ค่ะ
generation ใหม่ ผลงานใหม่ๆ เราต้องเสนอ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นรุ่นเราก็จะมีงานที่น้อยลงแล้วก็ไปรับผิดชอบ
อือฮึ
งานอื่นๆ
ค่ะ
ต่อไปนะเพราะฉะนั้นเวลาเนี่ยเราก็จะมีมากขึ้น เราก็รู้สึกว่าเราเคยทำงานอยู่กับงานมาตลอดเวลาใช่ไหม
อืม
ค่ะ
มาอยู่ดีๆให้เรามีเวลาว่างมาก จะทำไงดีก็เลย ก็หยิบปากกาอันหนึ่ง แล้วก็มานั่งเขียนรูป เขียนลายเส้นเนี่ย
ค่ะ
ก็ไม่คิดว่าจะเขียนได้เพราะว่าสมัยเรียนเราก็ไม่ได้ว่าเก่งกาจ
ทิ้งไว้นานใช่ไหมคะ
นะอาจารย์ก็ไม่ได้ว่าเป็นท็อปของการเขียนหรืออะไรเงี้ยนะ
คืนอาจารย์ไปเยอะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ได้ระดับกลางๆ
<chuckles>
ค่ะ
แต่พอมานั่งลองเขียนดูแล้วก็รู้สึกเอ๊ะ เราก็เขียนได้นี่นะ
ค่ะ
ใช่ไหมก็เลย
อืม
เริ่ม ทำงานจาก ปากกา
Plotting นะคะสมัยนั้น
หมึกดำ ก็ไม่ใช้ Blotting อะเพราะว่ามันจะฝืดมันจะคม
ใช้ลูกลื่นธรรมดานี่เลยนะคะ
ใช้ปากกาเคมีธรรมดาเนี่ยที่มัน waterproof หน่อย
อ๋อค่ะ
ค่ะค่ะ
นะมันไม่ละลายน้ำก็
ค่ะอืม
ส่วนใหญ่ใช้เป็นภาพสีน้ำใช่ไหมคะ
มาใช้ เป็นภาพสีตอนแรกก็เราก็เริ่มจากการ drawing แล้วจากการ
ค่ะ
drawing เราก็ไป ลงสีน้ำก็เป็นกลายเป็นงานสีผสมไป
อืม อันนี้ก็สวยนะคะภาพเรือ
งานที่พี่จุกพูดเมื่อสักครู่นี้นะคะ พี่ก้อยคะ
ค่ะ
บุคคลหนึ่งที่น่าชื่นชมคือท่านชวนหลีกภัยค่ะ
ค่ะ
ท่านก็จะไลฟ์สไตล์แบบนี้เหมือนกันนะคะเวลาท่านไปไหนท่านจะสเก็ตภาพก่อน
ครับ
ท่านก็เป็นนักเรียนช่างศิลป์เหมือนกันนะคะค่ะ
ใช่
อืมก็ยังไม่ทิ้งความรู้เดิมๆมานะคะ
ใช่ค่ะ
อืม
จริงๆศิลปะเนี่ยเขาบอกว่ารักษาได้
อืมครับ
รักษาสภาพจิตใจของคนบางครั้งบางทีเราสะท้อนออกมาจากภาพนั้น
ครับ
จะให้เห็นเลยว่าวันที่เราวาดภาพนั้นเนี่ยศิลปินมีความรู้สึกยังไง
ค่ะมัน
ความรู้สึก ของความสุขความรู้สึกของความเหงา
ค่ะถ่ายทอดอารมณ์ไงค่ะ
หรือความทุกข์ จะถูกถ่ายทอดออกมาบนภาพนั้นจริงไหมคะ
ใช่ครับ อันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับแต่ว่า <clears throat> การ เขียนรูปในวัยที่เกษียณเนี่ย มันต้องเขียนอย่างที่เป็นอิสระจริงๆ
ค่ะ
ค่ะ
ไม่อยู่ภายใต้ว่า คนนู้นต้องการรูปนี้คนนี้ต้องการรูปนั้นหรือเราว่ารูปนี้ขายได้หรืออะไร
อือฮึ
เราจะไม่คิดแบบนั้น
<chuckles> มันไม่มีแรงกดดันนะ <chuckles>
เราจะคิด ใช่เราจะเขียนรูปของเราอย่างเงี้ย
คืออยากเขียนเห็นภาพข้างหน้าเราปุ๊บ
คุณจะชอบหรือไม่ชอบ
เห็นปั๊บอยากเขียนปุ๊บก็ลงมือทันที
ก็แล้ว ใช่
ค่ะ
เราก็จะเริ่มต้นจาก เหมือนคุณชวนนะ
ค่ะ
ที่มี กระดาษ สมุดเล่มแค่นี้แล้วก็ปากกา
สมุดสเกตค่ะ <chuckles> ใช่ค่ะ
ด้ามเดียว
ค่ะ
เห็นแมวเขียนแมวเห็นนกเขียนนกเห็นต้นไม้เขียนต้นไม้เห็นคนเขียนคนด้านหลังคนก็ยังเขียน
ค่ะ อืม
ไปฮะ นะฮะ
ค่ะ
ไม่ เสร็จแล้วเนี่ยความชำนาญ มันจะเกิดขึ้นเอง
ค่ะ
นะและงานที่เราเขียนเนี่ย หลายคนเนี่ยคนที่ไม่ได้เรียนอาร์ตหรือคนเรียนอาร์ตก็ตามเนี่ยจะมีความรู้สึกว่าพอเริ่มเขียนรูปแล้วก็จะกลัวว่า มันเขียนไม่เหมือนนะ
อืม
ผมก็
กลัวไม่เหมือนจริงจะสเกลผิดอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหมคะ
คือเราต้อง ใช่ ต้องตัดเรื่องนี้ออกไป
ค่ะ
นะเราต้องเขียนจากความรู้สึกของเราเอง
จะยังไงออกมา อืม
มันต้อง
ไอ้
อันนี้
เป็นอิสระจริงๆเนี่ย <chuckles>
ใช่มันอิสระจริง
ค่ะ
คือไอ้รูปที่เราเห็นข้างหน้าเนี่ย มันเป็นแค่แรงบันดาลใจ
ค่ะ
ค่ะ
นะที่ทำให้เราอยากเขียน
อืม
มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ผมเริ่ม
ค่ะ
ผมก็หาบรรยากาศของคนที่เขียนรูปด้วยกันเนี่ย ผมก็ไปเข้า สัมมนา นะ ที่หนึ่ง ก็มีอยู่คนคนหนึ่งเนี่ย ก็ไม่ได้เรียนศิลปะมา
ค่ะ
ก็สูงอายุนะ แต่ละคนก็จากที่ฟังบรีฟแล้วทุกคนก็หาแต่ละมุมเนี่ยไปเขียน
ค่ะ
บางคนต้นไม้สนามหญ้าแม่น้ำ
ค่ะ
มีอยู่ท่านหนึ่งเป็นผู้หญิง ท่านนั่งมาเนี่ยข้างหน้าเป็นสนามหญ้า
ค่ะ
ข้างหน้าเป็นริมสนามหญ้าเป็นนิว ต้นกล้วย เป็นแถบใหญ่เลย แล้วเขาก็เริ่มเขียน ก็เริ่มเขียนต้นกล้วย ต้นกล้วยที่มีสีเขียวสีเหลืองเขียวอ่อนเขียวแก่สีน้ำตาลเลย
อืม
บอกว่าท่านนั้นเขียนต้นกล้วย สีแดง
อืม
สีแดง อาจารย์ที่เป็นวิทยากรก็ถามทำไมต้นกล้วยเป็นสีแดง ท่านตอบว่า ก็หนูอยากเขียนนะได้ไหมคะ
<chuckles> ค่ะ
อาจารย์ก็บอก จริงนะ ก็ได้นี่มันคืองาน
มันอยู่ที่งาน
ที่เขียนจากความรู้สึก
จินตนาการที่เขา
ค่ะ
ผมจำมาถึงทุกวันนี้คือรูปนั้นเนี่ย
อยากจะเห็น ค่ะ
พอมาใส่กรอบนะฮะเป็นรูปเล็กๆแต่ใส่เฟรมประมาณ4
ค่ะ
นิ้ว รูปเด่นมากแล้วก็สวยมากเป็นต้นกล้วยสีแดง
อืม อือฮึ ค่ะ
ซึ่งเขาเลือกมา 2-3 ต้นเอง
ค่ะ
นะ คือต้นกล้วยเป็นแถวเนี่ยแต่แค่เขียนแค่3 ต้น
ค่ะ
ผมก็ถึงบอกว่าอันเนี้ย เป็นการอิสระ
ค่ะ
ในการเขียนภาพ
ทางความคิด ค่ะ
สิ่งที่เห็นก็คือ แรงบันดาลใจ
ค่ะ
การเขียนรูปก็คืออันนี้
ก็อยู่ที่จินตนาการที่เขาเห็นแล้วล่ะว่าข้างหน้าเนี่ยคือสีเขียว แต่จินตนาการของเขาเขาอยากให้กล้วยเป็นสีแดง
ใช่ สีแดง
ใช่ค่ะ
เขาก็เขียนสีแดง
จริงๆกล้วยสีแดงจริงๆก็มีนะคะ มีพันธุ์
อา
ไม่ใช่พูดถึงใบนะคะ ตัวลูกของเขาจะเป็นสีแดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มี ครับ
ค่ะ ทีนี้พอเราพูดถึงแรงบันดาลใจ วันนี้อยากให้พี่จุนะคะ ได้เล่าถึงการนำเอางานศิลปะเนี่ยมาช่วยคน
อือฮึ
เพราะว่าที่ทราบมาคืองานบางชิ้นเนี่ยเอาไปใช้ประโยชน์ในเชิงของการหาทุน
อือฮึ
ในการที่ทำให้ เด็กๆเยาวชนกลุ่มหนึ่งเขามีโอกาสทางการศึกษาค่ะ
ครับ คืออันนี้ก็เนื่องจากเราเป็นศิลปินอิสระเนี่ย เราก็เลยไม่ได้ขึ้นอยู่กับองค์กรใดองค์กรหนึ่ง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่รู้จักเราแล้วก็ชื่นชอบผลงานเราเนี่ย
ค่ะ
ก็จะ ขอความร่วมมือเรื่องนี้มา ซึ่งเราก็ยินดีที่จะช่วยเต็มที่ แล้วก็
ค่ะ
ช่วยบ่อยๆนะบางภาพก็ให้ภาพไปเพื่อ
ไปประมูลก็ดีค่ะอือฮึ
ไปประมูลหรือไป ขายแล้วก็เราก็ให้
นำรายได้นั้นไปเข้าเป็นทุนการศึกษาให้เด็กๆน้องๆใช่ไหมคะ
รายได้ครับ ใช่ครับก็ทำอยู่ ครับ
ตรงนี้ก็เป็นช่องทางเขาเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางของคนนะคะที่วันนี้
ใช่ค่ะ
หา แทนที่เราจะต้องไป raise fund คือการไปเรียรายเงิน บริจาค
อือฮึ
เราสามารถสร้างงานศิลปะของเราขึ้นมาแล้วเอางานนี้ไปทำให้เกิดประโยชน์ต่อในการหาทุนการศึกษาให้กับเด็กๆก็เป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะคะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ทีนี้ในส่วนของพี่จูบเองเนี่ยจะแตกต่างจากของพี่ทิพย์เพราะพี่จูบมี background หรือว่ามีพื้นเพของการทำงานด้าน art มาก่อน
ใช่ค่ะ
ครับ
ในขณะที่พี่ทิพย์เองเนี่ยต้องเรียกว่าเป็น ผู้หญิงทำงานนะคะแล้วก็งานที่อยู่เนี่ยมันอยู่กับงานทางด้านโรงพิมพ์แต่ก็ไม่ได้จบงานช่างศิลป์
ค่ะ
อือฮึ
ไม่มีพื้นฐานทางด้านงานศิลปะเลยค่ะพี่ก้อย
อะไรคือแรงบันดาลใจ อ๋อนั่นน่ะสิคะ
ค่ะ
และอะไรคือแรงบันดาลใจที่ให้วันนี้จับพู่กัน
แรงบันดาลใจของทิพย์นะคะในวัยเด็กอะ ทิพย์ชอบงานศิลปะ
ค่ะ
แล้วอยากเรียนเพาะช่าง แล้วมาสมัครสอบที่เพาะช่างค่ะ แต่ครอบครัวไม่เห็นด้วย ก็จึงไม่ได้เรียน วันนี้มาตามหาล่าฝันตัวเองค่ะพี่ก้อย
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็มาเจอกลุ่มพี่ๆที่อยู่กับบัณฑิตพนศิลป์ เป็นผู้จัดโปรแกรมเรียนวาดภาพให้กับประชาชนทั่วไปค่ะพี่ก้อย
ค่ะ อืม
แล้วเมื่อ4 ปีแล้วที่ก็มาเรียนด้วยค่ะพี่จุ พอเรียนแล้วเนี่ย อย่างที่พี่จุบอกอะค่ะ ว่าพี่คนนั้นวาดไอ้กล้วยสีแดงใช่ไหมคะ เราทิพย์ไม่ใช่ค่ะ เขาเอารูปทรงต่างๆมาวางค่ะ บอกว่าให้เราสเก็ตรูปทรง วันนั้นกลับบ้านเลยค่ะ ไม่ใช่
อืม
ไม่ใช่อยากเรียนแบบนี้
หม้อไหกระทะไม่ใช่อย่างที่อยากได้อะไรเงี้ย
ไม่ใช่อย่างที่อยากได้
อือฮึ
พอสัปดาห์ต่อมาก็เป็นวาดรูปดอกไม้ค่ะพี่จุ อ๋อใช่ วาดไงล่ะ กลัวไม่เหมือน ในที่สุดแล้วอาจารย์บอกว่าไม่ต้องกลัวเหมือนไม่เหมือน วาดตามความรู้สึกตัวเอง
อือฮึ
แล้วก็เป็นเช่นนั้นค่ะพี่ก้อยเลยทำให้รักงานศิลปะ นี่แหละสิ่งที่ตามหาฝัน พอ บัณฑิตพัฒนศิลป์มีพิธีไหว้ครู
ค่ะ
เขาก็เชิญเราไปเพื่อจะให้รู้จักน้องๆ นิสิตนักศึกษา ดิฉันขออนุญาตมอบกองทุนให้เลยค่ะ
อืม
ในเมื่อดิฉันไม่ได้เรียน ดิฉันขอให้คนที่สืบทอดศิลปะ
ค่ะ
มีพลังอย่างเช่นดิฉันอยากได้ ก็เลยให้เป็นกองทุนจากกองทุนวันนั้นมาคิดว่า ถ้าเราให้ทุกปีคงได้แต่เราแต่เพียงผู้เดียว
อือฮึ
จึงเชิญชวนเพื่อนๆเนี่ยพี่กลุ่มสีน้ำวังหน้าค่ะ มาสร้างเป็นกลุ่ม แล้วก็กำลังรณรงค์เนี่ยหาทุนเพื่อจะเป็นกองทุนให้กับน้องๆเรียนต่อไป
อือฮึ
พี่ก้อยทราบไหมคะเด็กในงานศิลปะเนี่ยไม่มีใครให้ทุนค่ะ
เขามองว่าเป็นงาน คืออาชีพจะบอกว่าเราก็ยัง ไม่ส่งเสริมเอางี้ดีกว่านะคะว่า
ใช่ค่ะ
ให้กับกลุ่มของคนที่ทำงานด้านศิลปะถ้าเป็นอย่างเมืองนอกอะค่ะงานศิลปะนี่ชิ้นหนึ่งมูลค่าหลายล้าน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะ
อันดับแรกเลยที่มองเห็นว่าสีเป็นพลังงานค่ะพี่ก้อย
ค่ะ
พี่จุ๋มคะพลังงานเนี่ยมาบวกกับศิลปะความสวยงามอะ ทิพย์เชื่อมั่นว่าพลังงานของศิลปะสร้างผลงานสวยงามแล้วเนี่ยมันรักษาโลกนี้ได้
อืม
เช่นในสภาวะเช่นนี้ค่ะพี่ก้อยค่ะ
ก็เมื่อกี้ที่เกริ่นไว้ไงคะว่าจริงๆแล้ววันนี้อยู่บ้านความเครียดจะทำให้เราป่วยหนักเข้าไปอีก
ใช่ค่ะ
แต่การที่เรามีโอกาสในการระบายความเครียดโดยการใช้งานศิลปะ นะคะแค่หยิบพู่กันอาจจะแบบมีสีอะไรอยู่ที่บ้านหรือหยิบอย่างที่พี่จุพูดถึงปากกา
ค่ะ ใช่ค่ะ
ด้ามเดียวก็สามารถสเก็ตภาพอะไรออกมาเห็นอะไรอยู่ข้างหน้าสมมุติมีต้น จะเป็นดอกอะไรก็แล้วแต่ที่บ้านปลูกไว้ต้นหนึ่งก็สามารถสเก็ตออกมาได้กระถางต้นไม้กระถางเดียวก็วาดภาพได้
ค่ะ ใช่ค่ะ ที่เคยไปบ้านพี่จูบค่ะ ท่านบ้านท่านเป็นคอนโดขออนุญาตเอ่ยถึงนะ
ค่ะ
ครับ
แล้วท่านมีระเบียงอยู่มุมหนึ่งค่ะพี่ก้อย
ค่ะ
แล้วมุมนั้นรู้สึกสร้างสรรค์ผลงานได้หลายภาพนะคะ
อือฮึ
ใช่เป็นส่วน
ค่ะท่านเขียนจากมุมของระเบียงบ้านนะคะค่ะ
ค่ะภาพที่อยู่ข้างหลังพี่ทิพย์ก็เป็นอันหนึ่ง
อันนี้ ก็เป็นผลงานค่ะ ผลงานของพี่จูบนะคะค่ะ
ค่ะ
นี้ที่เขื่อนรัชประภา
อันนี้ที่ไหนคะ ค่ะ
ครับ
กุ้ยหลินเมืองไทยค่ะ
อืม
ใช่ <chuckles>
ตอนนั้นเรือกำลังแล่นพอดีเลยหรือเปล่าคะหรือว่าอันนี้เราเติมไปด้วยจินตนาการ
อันนี้ก็เป็นจินตนาการนะ
ใช่ไหมคะ
ครับ แต่แรงบันดาลใจคือ กลุ่ม เขาสามเขาเนี้ย ครับ
อืม อันนี้เป็นสีน้ำใช่ไหมคะ
อันนี้เป็นสีน้ำฮะเป็น
ค่ะ
คือผลงานของเราคือกลุ่มเพื่อนสีน้ำวังหน้า
สีน้ำ
เราชื่อกลุ่มอย่างนั้นนะคะก็จะเน้นในเรื่องของสีน้ำ
อ๋อก็จะใช้สีน้ำหมดเลย จริงๆเนี่ยงานที่ใช้สีน้ำไม่ได้ถูกนะคะต้องมีเรียกว่าต้องมี งบประมาณส่วนหนึ่งแหละ
อีกอย่างหนึ่งค่ะสีน้ำค่อนข้างจะยาก
ที่จะเป็นต้นทุน
เพราะว่าถ้าเราลงผิดปั๊บเนี่ยหมายถึงสีมันจะเสียหรือเขาเรียกว่างานเน่าอะค่ะ
แก้ไม่ได้
แก้ยากนิดนึง
อะ อืม
ก็ยังเป็นความโชคดีของวิวัฒนาการนะครับเพราะว่า
<laughs> ค่ะ
กระดาษสมัยนี้
ค่ะ
ทำคุณภาพที่ดีขึ้น
ค่ะ
นะฮะทำให้เรามีโอกาส แก้ไขได้มาก
ส่วนใหญ่สีที่
อ๋อ
อย่างเช่นสมมติ
เราแก้นี่ใช้สีอะไรแก้นะคะถ้าทำสี
เราก็ใช้ทิชชู่จุ่มน้ำแล้วก็เช็ดรุดไป
อ๋อเช็ดเหรอคะก็ออกเลย
แต่ต้องไม่บ่อยนะ <chuckles> ไม่บ่อย
<chuckles> กระดาษก่อนก็จะช้ำนะคะใช่
ใช่กระดาษจะช้ำแต่ก็ยังมีโอกาสดีกว่าสมัยก่อนมากซึ่ง
อื ม สีน้ำนี่จะมักจะลงในกระดาษใช่ไหมอันนี้ขอเป็นความรู้ค่ะ
ใช่ค่ะ ต้องลงในกระดาษเท่านั้นนะคะ
กระดาษครับกระดาษ
แต่ถ้าผ้าใบนี่คือใช้สีน้ำมัน
สีน้ำมันหรือ
สีน้ำมันสี
สีอะคริลิกก็ได้ค่ะ
ใช่ครับแต่ก็มีคนใช้ <coughs> สีน้ำบนผ้าใบก็มี ครับ
อืม
แต่ความคงทนมันจะไม่อยู่ในห้วงเวลา
กระดาษจะคงทนกว่าเหรอคะ
ใช่ค่ะค่ะ
กระดาษอย่างนี้อย่างอาเช่นี่เขาบอกว่าเขาอยู่ได้300ปีนะ
อื
ค่ะ
ครับ
มแต่ก็ต้องเข้ากรอบด้วย
แล้วก็ขึ้นอยู่กับสีอีก <chuckles> ครับ
เพราะว่าการเก็
ใช่ขึ้นอยู่กับการเก็บด้วย
บก็เป็นส่วนหนึ่งการโดนแสงมากไปความชื้นอะไรพวกนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ด้วย ด้วยครับ ครับ
พี่ก้อยคะที่อยากแชร์ประสบการณ์
ค่ะ
ของสำหรับผู้ที่อยู่ในวัยเกษียณอย่างพวกเราเนี่ยนะคะ กลางคืนนอนไม่หลับค่ะ อันนั้นน่ะเป็นห้วงเวลาที่ดีที่สุดในการที่เราจะมาทำภาพค่ะ
อืม
ที่ตื่นขึ้นมาตอนตี 3เนี่ยวาดภาพค่ะ ใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมง ภาพนั้นจะเสร็จหรือไม่เสร็จก็แล้วแต่เรากะประมาณชั่วโมงหนึ่งปั๊บแล้วกลับไปนอนต่อหลับสนิทเลยค่ะ
อืม
อันนี้น่าจะเป็นยารักษาได้ชนิดหนึ่งค่ะ
ก็เป็นดีอาจจะดีกว่ายานอนหลับที่หลายคนต้องทานติดกันเป็นประจำทุกวันนะคะ
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ ใช่
ก็เป็นอันหนึ่งเมื่อกี้ที่เราพูดถึงในเรื่องของการรักษา ความรู้สึกที่เกิดขึ้นในสภาวะของสถานการณ์โควิดวันนี้เนี่ยยารักษามีหลายอย่างด้วยกันแต่ยารักษาที่ดีที่สุดอันหนึ่งที่เราคิดว่าน่าจะเป็นทางเลือกทางหนึ่งให้
ค่ะ
อือฮึ
กับหลายๆท่านนั่นก็คือการใช้งานศิลปะ นะคะอยากให้ทั้งสองท่านทิ้งท้ายฝากเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนวันนี้ว่าเราจะฝ่าฟันและต่อสู้โควิดไปด้วยกัน
ค่ะ
ด้วยศิลปะจากปลายพู่กันค่ะ
ค่ะ เชิญพี่จุบก่อนเลยค่ะ
ครับ ก็บางคนเนี่ยก็หงุดหงิดนะที่อยู่บ้านแล้วก็ ไม่มีอะไรทำผมโชคดีที่ ตัดสินใจที่มาเขียนรูป
ค่ะ
เพราะคนเขียนรูปเนี่ย เป็นคนชอบธรรมชาติ จะมองอะไรเนี่ยในมุม สวยงาม มุมบวกไปหมดนะฮะ อันนี้ ในคนที่เขียนรูปเป็นเนี่ยก็อาจจะดูว่าโอ้ยมันง่ายก็คุณเขียนรูปเป็นแต่สำหรับคนที่ไม่เคยเขียนรูป อย่างคุณมนทิพย์เนี่ย
ค่ะ
ผมมีหลายคนนะฮะ ที่ผมบอกว่าคุณลองเขียนหรือยัง
อืม
ใช่ค่ะ
นะ สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยที่คุณมนทิพย์เป็นก็คือ กลัวไม่เหมือน
อือฮึ
อยากจะให้ตัดสิ่งเหล่านี้ออกไป
ค่ะ
แล้วลองเขียน นะฮะ
ใช่ค่ะ
ผมบอกว่า คุณไม่จำเป็นต้องเขียนรูป คนเหมือน แต่คุณเขียนรูปให้เหมือนคน
อืม
ตามความรู้สึกของคุณ
คนจะหัวกลมหัวรีได้หมด
ใช่ใช่แต่ว่ามันจะแสดงออกมาในทางด้านของลายเส้น
ค่ะ
ที่เป็นบุคลิกของตัวเอง
ค่ะ
อย่างสมัยทำงานเนี่ยมีอยู่ นักเขียนภาพประกอบ ก็มาปรึกษาว่าเขาเขียนเนี่ย เขียนรูปภาพประกอบเนี่ย ตาเล็กข้างใหญ่ข้าง แขนยาวข้าง สั้นข้าง ขาก็เช่นเหมือนกัน เราดูแล้วเราก็ จากการที่เราดูหลายๆรูป
ค่ะ
ผมว่าคุณไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลย เพราะผมเห็นทุกรูปของคุณก็เป็นแบบนี้
อืม
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือตัวตนของคุณแหละ
ค่ะ
นะคุณอาจจะเสริม background อะไร เข้าไป ได้
อือฮึ
ครับ
ก็อยู่ที่จินตนาการในการที่เราอยากจะสร้างสรรค์
ใช่ ใช่
ไม่มีภาพไหนที่จะบอกว่าผิดหรือถูกเพราะมันเป็นภาพที่เราสร้างสรรค์ด้วยความรักของเราเองนะคะในการที่อยากให้
ศิลปะไม่มีคำว่าผิดและถูกค่ะ
ค่ะ
ใช่ไม่มี
ใช่
ค่ะ
ไม่มี
อยู่ที่พอใจไหม
และสำหรับของพี่ทิพย์ล่ะคะ
สำหรับทิพย์นะคะพี่ก้อยที่ขอใช้คำว่าศิลปะโอสถค่ะ
ค่ะ
เป็นโอสถที่ดีที่จะรักษาอารมณ์ และก็รักษาในสภาวะที่โรคนอนไม่หลับของทิพย์เองอะนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ศิลปะโอสถเนี่ยมันเกิดจากสิ่งที่เราต้องการที่จะระบายออก ถ้าเรารู้สึกว่าเครียดหรือหงุดหงิดงานศิลปะช่วยเราได้ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นภาพนึงค่ะ <chuckles> ค่ะ
ค่ะ ก็ท่านผู้ชมคะเราได้ยินศิลปินอิสระทั้งสองท่านนะคะพี่จูบนะคะปริญญาเย็นบำรุงแล้วก็คุณมนทิพย์เทพวารินทรามาศนะคะเราจะเห็นว่าทางออกของการที่เราเลือกงานศิลปะจากปลายพู่กันนะคะสู่เส้นทางชีวิตที่สร้างสรรค์ทั้งสองคนวันนี้เราเชื่อค่ะว่าเขามียารักษาโรคที่ดีในการที่จะทำให้ชีวิตบั้นปลายชีวิตที่ยืนยาวแล้วก็อยู่ต่อไปอย่างมีความสุขเรามาช่วยกันนะคะสร้างสรรค์ศิลปะให้เกิดขึ้นในใจเรานะคะแล้วก็อยากทำให้ทุกๆคนได้มีความสุขแล้วก็ อย่าเครียดจากการที่เราต้องอยู่ในสถานการณ์ของการแพร่ระบาดของโควิดนี้ให้ได้ค่ะก็การ์ดอย่าตกแล้วก็ขอให้ทุกๆท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงและปลอดภัยวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะคะพี่จูคุณปริญญาเย็นบำรุงและคุณมนทิพย์เทพวารินทรามาศค่ะเราทั้ง3ท่านลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ